แล้ิต้าแม็กไลฟ์ครับสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับคุณเสียงเฟลคุณวันวิวาใช่แล้วครับผมสัญญาลุงหมีนี้เองนะครับผมโอเคโอ้วันนี้มาการเย็นๆหน่อยนะครับผมก็ถ้าแฟนคลับของทั้งคู่น่าจะดูไลฟ์นี้อยู่กันนะฮะเข้ามาพิมพ์คุยพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคเอาล่ะหลายคนรู้จักทั้งคู่จากซีรีส์เนี่ยเนาะแอฟแฟร์้วกเล่นก่นใช่ไหม เป็นยังไงบ้างฟีดแบ็ของซีรีส์ฟีดแบ็ดีเลยค่ะจริงๆพ้าเราแบบก็เหนือความคาดหมายของเราสองคนมากๆจริงๆที่ไทยก็แบบดีใจมากๆแล้วแล้วก็มีถึงต่างประเทศเลยใช่ไหมอินเตอร์แฟนก็เยอะพอสมควรเลยค่ะมาจากแบบทั่วทุกของมุมโลกเลยอ๋อดีใจไปทั่วโลกแล้วใช่โอเคครับตอนนี้เห็นในเพิ่งปล่อยตอนนี้ EP พีสามป่ะใช่ค่ะอ p พีสามเพิ่งจบไปได้ไม่กี่วันนี้แล้วเดี๋ยวอีพีสี่กันมาสุกนี้ค่ะอืมโอเคครับเอาละ เร็วๆนี้เองเนาะได้<ช>ดูตันตอนใหม่แล้วนะฮะโอเคย้อนกลับไปถามนิดนึงก่อนหน้าที่จะมีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนไหมใช่รู้จักค่ะใช่ค่ะรู้จักกันมาสองสองปีกับส,<อ>สามปีปแล้วค่ะอ๋อตอนนั้นเข้ามาเล่นซีรีส์ได้ยังไง ตอนนั้นสัญญาน่าจะเข้าก่อนหมีประมาณไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนเนาะตอนที่แคสเข้าเชนหมีจะเข้าเป็นรุ่นน้องสัญญาแต่ว่าจริงๆเราอยู่เท่ากันตอนนั้นรู้จักกันมาก็คือตั้งแต่ช่วงที่เข้าเชนแรกๆเลยเพราะว่าเราได้มีโอกาสเรียน acting class ด้วยกันก็คือคลาสแรกก็คือเจอกับเขาเลยใช่ก็เลยเริ่มสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะก็คือเหมือนไลฟ์สไตล์เราใกล้เคียงกันชอบอะไรคล้ายๆกันก็เลยเอเนอร์จีเดียวกันชอบคุยกันคือรู้จัก ตอนที่มาแคสติ้งหรือว่าก่อนหน้านั้นก็รู้จักกันมาก่อนไม่ค่ะมารู้จักที่เชนออนท่ไหนค่ายค่ะแต่ว่าแป๊บเดียวไม่รู้จักเลยค่ะมาสนิทกันที่ใช่ค่ะโอเคครับคราวนี้ตอนก่อนเล่นซีรีส์เรื่องนี้ยเห็นว่าต้องเตรียมตัวเยอะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง ูเยอะหเหมือนกันเนาะทั้งเรียนม,มีเรียนร้องเพลงด้วยเพราะว่าต้องมีเพลงประกอบซีรีส์เหมือนกันแล้วก็มีเวิร์กชอ็อปเข้าบทตัวละครเนาะใช่ค่ะเพราะว่าซีรีส์ยูรีของพวกเราสองคนเป็นยูรีที่ค่อนข้างเป็นดราม่าเยอะ,อะซีนอารมณ์ก็จะเยอะ,อะก็เลยต้องทําความเข้าใจแล้วก็ทกําการบ้านกับตัวละครเยอะพอสมควรสาหรับวันกับเสียงเพลงเองแล้วมันก็มีพาร์ทของ ของพาร์ทของเด็ก17ซึ่งเราจริงๆเราอายุ25มันอาจจะดูไม่ไกลาจาก17แต่ความออแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีมันมันไกลามาแล้ว<ม>ประมาณมหนึงความรู้สึกตอน17เนี่ยบางทีมันต้องไปขุดขึ้นมาหน่อยว่าการที่เป็นเด็ก17เนี่ยมันต้องอแสดงออกแบบไหนหรือว่าการที่ชอบใครสักคนเนี่ยมันพูดออกไปเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องทํำยังไงอันนี้ก็คือเวิร์กหนักพอสมควรค่ะ โอ้บทก็ยากเหมือนกันนะใช่ใช,ใช่ไหม,ใช,ไหมใช่จนมาถึงพาร์ทของ30มสิบก็ยาก<ม>ก็รู้สึกว่าการเป็นวันกับการเป็นเพลงอย่างวันเนี่ยโตขึ้นเป็นหมอก็ต้องเวิร์กช็อปกับการที่ว่าเออสกิลการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าคาแรคเตอร์ของคนเป็นหมอเนี่ยเขาจะมีการตัดสินใจแบบไหนที่มันแตกต่างจากคนทั่วไปอันนี้ก<ช>็ต้องเวิร์กกันอีกครับผมค่ะเหมือนกับว่า โอ้ต้องเล่นเป็นทั้งอบทที่เป็นเด็กด้วยเราต้องถ่ายสลับกัน้วยใช่ไหมใช่แล้วค่ะก็ต้องก็ทำงานยากเหมือนกันนะใช่เล่นกัน่าดูสูกต้องมีจําได้ว่าตอนที่เราถ่ายทําและยังเวิร์กช็อปคู่กับการถ่ายทําอยู่เลยถ่ายไปด้วยโอเคเพราะว่าไปแอบดูมาแหละแต่ละมือแต่ละเดของรักกันก่อนอย่างที่บอกเราเห็นสิ่งหนึ่งก็คือการเตรียมเรื่องร้องเพลงด้วยใช่ค่ะจริงๆปกติสองคนนี้ชอบร้องเพลงอยู่แล้วไหม ชอบนะใช่สมมีการเรียนร้องเพลงของซ่ามาอยู่แล้วแบบก่อนหน้าที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะใช่ชอบร้องเพลงขนาดไหนเพราะว่ามีความอ่ะสมมติว่ามีความฝันเป็นอยากเป็นศิลปินอะไรไหมก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆชอบเฉยๆแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าแบบอยากเป็นนักร้องจริงจังใช่แต่แค่แบบอยร้องเพลงได้แล้วก็แบบแสดงไปด้วยควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทั้งสองคนฟังเพลงคล้ายๆกันไหมซอนย่ากับลูกหมีเนี่ยคล้ายเลยใกล้เคียงใกล้เคียงแบบ easy listening pop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ R a B ฟังได้หมดเลย S <S เพลงไทยเพลงฝรัง่งฟังหมดเลยใกล้เคียงเราก็เปิดฟัง,ฟงได้ทั่วไปใช่ค่ะ,ะโอเคครับคราวนี้การเตรียมร้องเพลงแบบจริงจังอย่างเงี้ยมันมีความยากง่ายยังไงบ้างอพอเป็นเพลงของตัวเองอนะเนาะ เอาจริงคือสาหรับหมีหมีก็คือเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแต่ว่าสกิลการร้องเพลงเนี่ยศูนย์เลยตอนเริ่มต้นก็ก็ดีใจนะตอนแรกด,ดีใจที่ที่มันมีเพลงของตัวเองอะ่ะแต่ม,มันมาพร้อมกับความกดดันเหมือนกันว่าเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเราค่อนข้างที่จะต้องพัฒนาเยอะกว่าคนอื่นเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทําได้หรือเปล่าแต่โชคดีที่ที่เพลงประกอบซีรีส์อะ่ะคือทํากับ ก็คือร้องกับซอนยาแล้วซอนยาก็คือเป็นเสียงร้องไกให้มีเยอะทั้งเอาจริงก็คือแทบทั้งเพลงเลยเป็นเสียงเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเสียงเขาเนี่ยช่วยให้เราทํางานง่ายขึ้นตอนที่อยู่ตอนที่อยู่ในห้องอัดแล้วก็เขาก็คอยเชียร์เอเราตลอดว่ามีร้องได้มีทําได้แต่มีแค่แบบเออมีต้องลองทําดูซอนยาเขามีมีสกิลเนาะมีเรื่องร้องเพลงมาก่อนใช่แล้วก็มีเรียนเรียนมาบ้างค่ะของส่วนตัวใช่แสดงว่าตอนที่มาตรงโปรเซสตรงเนี้ย ตอนย่าก็จะเป็นคนอาจจะหลีดหน่อยป่ะใช่ใช่มีให้เลยนะนี่มียกให้เขาเพราะมีรู้สึกว่าเออเขาก็เขาเขาเก่งะมีรู้สึกว่าเขาลองพร้อมมีชมเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาลองพร้อมแล้วรู้สึกว่าก็ก็ถ้าจะให้เขาหลีดหมีก็ไม่แปลกเลยมีรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีก็มีเพื่อนที่คอยที่คอยนำหมีแล้วก็คอยเชียร์อัพหมีเวลาที่หมีแบบไม่มั่นใจหรือไม่ไม่เซลในการร้องเพลงครับผมแต่ช่วยได้เยอะเลยค่ะอ่ตรงจุดเนี้ยคุณครูให้กันบ้านอะไรมาทําบ้างตอนเรื่องของการร้องเพลงเนีย ถ้าเป็นเพลงของซีรีส์คือ<ช>อิงจากตัวนิยายล้วนๆเลยค่ะเหมือน,น,นด้วยเนื้อหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเเหมือนที่ครูเคยบอกว่าแบบ การร้องพอหรือเมโลดี้อะไรเงี้ยคือมันก็มันก็จะตามมาหลังจากฟิลลิ่งถ้าเราเข้าใจในเนื้อเพลงนั้นจริงๆเวลาเราถ่ายทอดออกมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะอิงจากในนิยายด้วยแล้วก็เวิร์กกับตัวละครมันก็ช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนมีนิ่งของคำอ่ะมันสําคัญอารมณ์มันสําคัญเรายิ่งเพลงของเรามันเป็นเพลงที่เสียงเพลงส่งให้วนวิวาแบบชัดๆเลยก็ยิ่งสําคัญที่มีนิ่งมากๆครูก็จะบอกเสมอว่าแบบเฮ้ยหมี เอาอินเนอร์มาก่อนเอาฟิลลิ่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องคีย์เรื่องโทนเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรับเราไปแก้กันได้หมายถึงว่าเราก็ค่อยค่อยหาได้แต่ว่าขออารมณ์มาก่อนเป็นสิ่งที่ครูไม่สามารถช่วยได้นะอะไรย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบโอเคเข้าใจกับความหมายของเพลงมากขึ้นระหว่างที่ลองไปค่ะโอเคครับเราเรียกว่าตั้งโมเดลอ่ะเป็นตุ๊กตาเป็นอารมณ์ก่อนใช่แล้วเรื่องทักษะก็ไปไปเราค่อยแบบจิ้มจิ้มเข้าไปได้ค่ะครับผมโอเคครับคราวนี้อย่างที่บอกว่าซีรีส์นี้มีเพลงประกอบชื่อเพลงว่า อย่างที่ชั้นนั้นเป็นของเธอค่ะโอเคครับคราวนี้เพลงนี้เนื้อหามันเป็นช่วงไหนของอีพีไหนหรือเปล่าหรือว่าโดยรวมเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะเพลงนี้ใช้เวลาแต่งหมายถึงว่าในนิยายนะคะตัวเสียงเพลงแต่งให้วันวิวาประมาณสิบสาปีค่ะใช้ระยะเวลาในการแต่งคือมันมีตอรี่คือแบบกว่าจะเป็นเพลงนี้ได้13ปีเลยซึ่งก็ถือว่าครอบคลุมตั้งแต่เด็กจนโตเลยเป็นมินิ่งของเขาที่ส่งให้เราในเรื่องเลย ใช่งั้นมูฟมันเกี่ยวกับอะไรให้เป็นการแบบว่าบอกรักแบบค<ช>ลั่งรักอย่างนี้เลยเหรอบอกรักผ่านเพลงไหมบอกรักผ่านเพลงเนาะการที่แบบชอบใครสักคนแล้วเสียงเพลงเขาจะเป็นคนที่ไม่เออไม่พูดตรงๆรักก็ไม่บอกว่ารักรเขาก็เลยตัดสินใจอ่ะงั้นฉันแต่งเพลงให้เธอละกันอ,อันนี้คือมีว่าความหมายมินนิ่งของเพลงหลักๆเลยอโอเคคราวนี้นเราต้องมาสมบทยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการแต่งเพลงให้คนใครสักคนหนึ่งสิบสามปีอะ ่ะเราเราอารมณ์มูทไหนยังไงครับมูทตอนแรกสมก็คิดว่ามันมันยากแหละผลเหมือนพอเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆมันก็เข้าใจตัวละครมากขึ้นว่าการ,ร,รที่เราจะเป็นเสียงเพลงหรือการที่เราจะเป็นวันนี้ว่าใครสักคนหนึ่งถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วแบบ เออมันทําได้นะมันแต่งเพลงให้ใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะถ้าพูดไปก็คือจบละแต่ว่าชถ้าพูดไปคือจบละแต่ว่ามันบอกผ่านเพลงมันมีสตอรี่ไงมันแบบว่าลึกซึ้งมากขึ้นใช่เ,เพราะตัวสิงห์เพลงเขาก็เป็นนักดนตรีด้วยเขาชอบอเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเขาชอบแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมโอเคคือตรงนี้ซอนย่าก็จะตีความก่อนแล้วก็ใช่ใช่ใช่โอเคครับคราวนี้ของลูกหมีอย่างที่บอกว่าตอนแรกอะเราก็ต้องพัฒนาสกิลตรงนี้ด้วย มันยากขึ้นไว้เรื่อยๆมาตอนบอกว่าเอ้ยจะต้องอัดแล้วจะต้องอัดแล้วเียเออ<บ>มีมอตอนแรกมีมองว่ามันยากแต่ว่าตอนหลังมีรู้สึกว่าพอเราคุ้นเคยกับ กับเพลงมันมากขึ้นแล้วบวกกับว่าตอนที่ได้เพลงมาก็เป็นตอนที่กําลังเปิดกล้องพอดีเนาะไม่เหมือนแบบเราก็ทํากันบ้านกับบทเราอินกับตัวละครมากขึ้นมันก็เลยทําให้กลับมาร้องเพลงอ่ะกลับกลายเป็นว่ามันง่ายขึ้นเพราะว่าเราเข้าใจความหมายแล้วว่า2คนนี้พยายามจะสื่ออะไรให้กันกลับกลายเป็นว่าเออมันมันก็จะห่วงเรื่องอาจจะห่วงเรื่องโทนทํานองใดๆแต่ว่ามีนิ่งเราเก็ตแล้วหมีว่ามันทาให้มีทํางานง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะครับผมโอเคแล้วสไตล์ของเพลงนี้เป็นสไตล์ไหนฮะอีซีเนื้อเตนิ่งไหมหรือว่าเขา บลิฟมาไว้ยังไงบ้าง easy listening แต่ไม่อ a s ีตอดร้องอะไรจริง,รงๆคือชอบร้องเพลงหลรอพอตอนนั้นมาฟังเพลงตัวเองครั้งแรกแบบอู้ร้องยากแล้วจากที่ทำไลฟ์เซสชั่นมาเพลงของตัวเองนี่แหละเป็นเพลงที่ยากที่สุดแล้วเวลาร้องใช่ทุกคนจะชมว่าเพลงเพราะ <laughs> แต่ว่าทุกคนจะบอกว่าอุ้ยเพลงร้องยากเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงเพลงเราลองยากเหมือนกันแต่เพละไหมเพครับเออแล้วตอนตอนตอนที่เขาทำงานเขาแบ่งแบ่งท่อนร้องยังไงว่า อ่ะสัญญาร้องท่อนนี้ลูกหมีร้องท่อนนี้อะไรเงี้ยอืมเหมือนตอนแรกเขาให้ร้องเป็นทั้งเพลงกันไปก่อนค่ะแล้วก็เหมือนเพลงมันเป็นการแนวแบบสื่อสารโต้ตอบกันอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ร้องเป็นคนคนเดียวร้องได้ค่ะแต่ว่าพอเป็นเพิ่มลูกหมีเข้ามาแบบสื่อสารโต้ตอบมันก็เลยดูมีมินิ่งมากขึ้นความหมายของแต่ละท่อนมันก็ส่งไปถึงอีกคนนึงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะอย่างสัญญาจะร้องเพลงแบบเปิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยลูมีก็เหมือนตอบประโยคที่สัญญาพูดมาอะไรเงี้ย ฟีลเพลงคู่อย่างนี้ใช่ไหมใช่เอาไปเอาไวรองในคาราอเก๋ตอบต้ใช่แต่เป็นเพลงรักที่แบบช้าๆหน่อยเป็นเพลงรักเป็นเพลงบอกรักช้าๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยเคยเขาเรียกอะไรเข้าห้องอัดนะแบบเป็นจริงเป็นจังก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้เหรอ อ๋อฉันก็เคยฉันก็เคยเคยครั้งหนึ่งเกือบจะได้เป็นเกิลกรุ๊ปแล้วตอนแบบใช่ประมาณอายุ21่อค่ะเคยแบบพิเารณการทำเพลงคือเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยคือรอถ่าย m ออะค่ะแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจช่วงนั้นแบบโควิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็คือจบจบไปอะไรเงี้ยค่ะเลยเลยแต่ว่าคือเคยเข้าห้องอัดแล้วคือตอนนั้นตื่นเต้นมากหนูตื่นเต้นมากแล้วโปรดิวเป็นแบบ โหจริงจังการทําเพลงจริงจังเลยตอนนั้นคือต้องแบบปิดไฟอ่ะเพราะว่ามันตื่นเต้นอ่ะใช่มันปิดไฟร้องเพลงมันตื่นเต้นแต่ว่าตอนนั้นมีเพื่อนเนี่ยสาคนอใช่เป็น g กิร์ลกุ่มสาคนก็เลยแบบโอเคลดความตื่นเต้นลงมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงแบบแนวแบบมีเดียมฟาสอะไรอ่ยค่ะมันก็มีความสนุกสนุกเข้ามาคือตอนย่ามีประสบการณ์เรื่องเข้าห้องอัดเสียงสตูดิโอแล้วแต่ของลูกหมี นีสูตรเลยค่ะสูรเลยค่ะการเข้าห้องอัดครั้งแรกก็คือเพลงนี้เลยในชีวิตจำได้ว่าอยู่ในห้องอัดนั้นมากจนร้องไห้เลยเพราะว่า คือกดดันด้วยเครียดด้วยเพื่อนรออยู่หน้าห้องอัดด้วยเพราะว่าเพื่อนเสร็จแล้วแต่เพื่อนไม่ยอมกลับบ้านก็เป็นห่วงเพื่อนว่าทำไมไม่กลับก็อ๋อก็ซึ้งอีกคือแบบทุกอย่างมันทุกอย่างมันรวมกันอยู่ในก้อนเดียวแล้วมีนั่งซึมอยู่ในห้องอัดแลวทุกคนถาม่าเป็นไรร้องไห้เลยว่าอินเพลงเหริงๆเขาร้องไห้เขาส่งโอ้โหคนอื่นรอเขาง่ายเขาเลยแบบกดดันอ่านใช่แซว่าอย่างที่บอก อ่ะมันมันไม่ใช่อย่างภาพที่อาลูกหมีเคยคิดเลยใช่ไหมบอกไอ้เกน้องเข้าห้องอัดมาจะดูชิวๆใช่กับกลายเป็นว่าพอหมีเข้าห้องอัดจริงๆอ่ะหูหมีได้ยินเสียงถัวเองถูกอนุอ่ะมันอึ้งเหมือนกันเนาะว่าแบบมันชัดได้ขนาดนั้นมันเลยเป็นความตื่นเต้นเป็นความกดดันที่แบบทําให้ทําอะไรไม่ถูกเลยค่ะตอนนั้นได้แต่แบบโอเคฟังเสียงเพื่อนแล้วก็ร้องร้องร้องได้พร้อมเพื่อนเอออยากรู้ความรู้สึกนี้จริงๆนะแบบว่า คนเข้าอัดครั้งแรกเราได้ยินเสียงตัวเองครั้งแรกใช่ตกใจเนาะหมีเข้าใจมาตลอดว่าตัวเองก็ร้องเพลงเพาะจนเข้าห้องอัดอ่ะเอ้ามันก็มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเสียงมันแบบเหมือนแบบโอ้มันเหมือนแบบได้ยินแบบชัดมากใช่ไหมแม้กระทั่งลมหายใจอ่ะใช่ใช่ใ้วเข้าครั้งแรกก็แบบตกใจเหมือนกันว่าอุ้ยอันนี้คือขนาดนี้เลยเหรอตอนนี้จริงๆเหรออะไรเพราะนั้นอย่างนั้นเนี่ยตอนนั้นลูกทางโปรดิวหรือว่าลูกหมีทำไงให้แบบว่าเอ้ย ให้ใจมันโฟขึ้นเลยอย่างเงี้ยให้มันขายกดดันขึ้นเพราะว่าณณจุดนั้นมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ค่ะหนึ่งเลยก็คือออกมาคุยกับเพี่โปรดิวเซอร์ก่อนพี่เขาก็บอกให้เราใจเย็นๆเราบอกว่าค่อยๆทําความเข้าใจกับมินนิ่งก่อนมีไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องโทนการร้องเลยโน้ตเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวปรับกันได้แต่ว่ามีต้องค่อยๆเก็ตความหมายของมันก่อนแล้วอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ ก็เสียงที่บอกคือซอนย่าเป็นเป็นเป็นเสียงไกด์ให้หมีในในทุกท่อนของหมีเลยทุกท่อนจริงๆจริงๆเขาไม่ต้องทำก็แต่เขาทําให้มีรู้สึกว่าอันเนี้ยคืออีกหนึ่งอย่างที่ที่ในเมื่อเพื่อนหมีทําให้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากตั้งใจทําให้มันดีเพราะว่าเพื่อนเราสาทําให้เรามีรู้สึกโอเคกดดันแต่รู้สึกสู้พอเขาอัดเสียงเราเสร็จเรียบร้อยแล้วมิกเสียงมาอ่เรายังไม่ปล่อยเราฟังกันครั้งแรกอะ รู้สึกยังไงกับว่าพอเราอัขนาดฉันก็ฟังหลังจากที่พอเราอัดเสร็จออกมานั่งฟังหน้าห้องอัดอะยังแบบมันคือการจูนนิดเดียวเองที่เหมือนแบบว่าเอามา m i ์กันนิดหน่อยยังแบบตื่นตันเลยยังแบบว่าเฮ้ยแบบมีทําได้ตอนนั้ะอะไรเงี้ยจะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยมีเพลงแบบจริงจังที่จะถูกปล่อยออกมาเป็นของตัวเองแล้วเราก็แบบเป็นเพลงแรกของเราอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็แบบทําได้จริงๆแล้วว่าตื่นเต้นทั้งที่แบบทุกคนแบบให้เวลาเทคทามลงมาก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนไม่มีใครกดดันเลยแล้วก็ทุกคนเข้าใจว่าแบบเพลงแรกแล้วมันเป็นแบบ ยากมากๆสำหรับพวกเราอ,อะไรเงี้ยค่ะตื่นเต้นเนาะแล้วก็ดีใจมากๆผมถามลูกหวีดีกว่าตอนเขาจะเพยงปุ๊บอ่ะแต่ขว,า,วาเราคิดอะไรอยู่ภูมิใจนะแต่ก็เอ๋อยู่นิดนึงว่าแบบอเอ๊แต่ว่าก็รู้สึกว่า เธอสาหรับครั้งแรกอ่ะถ้าเราตั้งใจทาแล้วมันได้ขนาดนี้ก็ก็ก็ภูมิใจในตัวเองแล้วอ่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวเวนาคนมิชจะพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นแต่ว่าในครั้งแรกหมีนรู้สึกว่าถ้ามีตั้งใจทาอะไรสักอย่างมีก็ทําได้นี่อะไรเงี้ยแล้วที่เหลือเดี๋ยวมีไปเรียนเพิ่มเติมแล้วพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมในในอนาคตก็ได้ค่ะแต่ว่าภูมิใจภูมิใจก็แต่ฟิลฟิลแบบว่าพอจริงๆเวลาคนอ่านเสียง พอผ่านครั้งครั้งหนึ่งปแลวมันจะสนุกนะ <S <S ใช่น <S <S สนุก <S 2> <S 2> ใช่อันนี้คือสิ่งที่คนพบมากตอนที่ตอนที่หลังจากอัดเพลงเสร็จแล้วก็มีโชว์เรื่อยๆในการร้องเพลงจนเข้าห้องอัดมีการเข้าห้องอัดมีรู้สึกว่าตอนหลังๆที่หมีเข้าห้องอัดอ่ะหมีมีความสุขมากขึ้นครับคือหมีรู้สึกว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแล้วแต่ว่าหมีรู้สึกว่าเอาเพลงนี้ส่วนถ้าหมีได้ร้องเพลงเร็วมีเอ็นจอยกับเนื้อเพลงมีสนุกแล้วมันก็กลายเป็นว่าเสียงเราอ่ะมันจะ เป็นธรรมชาติแล้วไม่ได้เพี้ยนด้วยซ้ำคือเราเริ่มจอยเราเริ่มมีความแบบสนุกในการร้องเพลงแล้วในช่วงหลังอืมโอเคครับอันนี้เลือกเพลงเรียบร้อย MV เป็นไงบ้างเพลงนี้ภาพก็คือสวยมากจริงๆเหมือนวันนั้นเรามีถ่ายละครเรามีถ่ายซีรีส์กันนั่นแหละค่ะใช่แล้วก็ใช่เหมือนด้วยด้วยภาพละมุนอะไรใดๆมันมันมันสวยมากจนพุ่มกับเลยบอกว่าแบบเออถ่าย MV ไว้หน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมตามนี้เลยไหมใช่ก็คือแบบ คลื่นทะเลเป็นโบเก้ละยอบระยับเลยอ่ะคือแบบแล้วเป็นกานสิงครั้งแรกที่มันต้องร้องแบบเร็วๆอะค่ะใช่ร้อนี่เจอจออย่างเงี้ยแบเร็นะเจเปิดเร็วๆใช่แล้วเราครั้งแรกของพวกเราสองคนมูดก็แต่เราเรารู้สึกว่าพอตอนเห็นภาพเราไม่คิดว่ามันจะแบบสวยมากขนาดนี้เนาะแสงคือแบบดีทุกอย่างดีเราชมตัวเองเลยว่าเอวีนี้พวกเราดีมิวสิคอลมากแบบว่าเป็นเพลงชาแต่อีน่งมิวสิคอลสุด เห็นได้อินอินอย่างนี้แสดงว่าบรรยากาศอากาศดีมากโอ้โหดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าร้อนที่เแดงหรือร้อนเดี๋ยวใบสามไหมตอนนี้หมี่ว่าประมาณใบสามใช่ประมาณที่แดดแบบอุกกำลังจ้ากําลังจัดเลยค่ะอูุละอุเลยแต่สวยนะพผ้าขอกมาสวยแล้วหนูไม่ได้รู้สึกร้อนเลยแบบว่าเพรหมี่ว่าคนดูก็ไม่น่าจะรู้สึกร้อนใช่ออ๋ตากล้อนเราถ่ายกับเราด้วยก็คือวันนั้นจำได้ว่า ผิวไหม้กันไป<ช>เป็นอาทิตย์อยู่ไหมคะแขนกลับมาก็คือดําเลยแต่ว่าข<บ><ม>ุา้มไปถ่ายที่ไหนอ่ะอันเนี้ย<า>ชนบุรีบางแสนใช่ใช่ <ๆ S 2> โอเคตอนที่ถ่ายมีแบบว่ามีนักท่องเที่ยวไหมหรือว่าเราต้องไปแบบถ่ายอะไรยังไงไปชงนัง้น รีสอร์ทที่เราไปถ่ายมันค่อนข้างไพเวตใช่ไมใช่ไพเรตด้วยค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าแสงไอตอนที่เราเห็นแสงของจริงคือเหมือนแสงเย็นนะทุกคนคือแสงห้าโมงหกโมงแต่ความจริงคือโฟมสะท้อนอยู่หน้าแดดใบสองแล้วแบบสุดยอดเลยมีทีมงานคือที่สุดอู้โอ้ยแล้วซิง์ตรงปากเลยเแต่ชอบด้วยเราเพราะว่าเงที่ว่าเขาจะเปิดสปีดใช่ไหมใช่ครั้งแรกเลยสปีดแบบว่าเราต้องร้องแบบ แล้วถ้า <c oughs> ต้องมาถ้าแบบก็ห่วงหน้าก็ห่วงถ้ <c oughs> า,าสมมติตอนสปีดแล้วเราเราต้องทำไงแบบก็มันไม่แก้ฟุตไปฟุตเข้ามากระเด็นเติมมาเป็นอย่าี้ยเลยแล้วก็มีท่าอ่าฮะคือเรารู้อยู่แล้วมันก็เป็นเพลงมันจะท่าออกมาจะเป็นช้าอะไรประมใช่ค่ะตอนที่สปีดเรารู้สึก ตลกมากๆเออแบบขำๆอะไรเงี้ยหลุดขำอะไรเงี้ยภาพมันเลยออกมาแบบสนุกสนานเหมือนเพลงแบบมีเดียมฟาสเหมือนเพลงเต้นเลยอะแต่จริงๆแล้วมันคือเพลงช้าลอยยงลอยยิ้มคือมาจากเสียงหัวล้อธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะอืมโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเอ็มวีนี้ก็ถ่ายไม่นานเนาะใช่ช็อตชักคิวหนึ่งใช่ค่ะประมาณประมาณนั้นค่ะโอเคครับฟีดแบ็กออกมาดีด้วยตอนนี้เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นใช่แล้วล่าสุดหมีเห็นว่ามีแฟนคลับน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์อินโดร้องเพลง cover เก่งมากเลยร้องร้องชัดกว่าหนูอีกค่ะพี่คะพี่แฟนคลับหนูร้องชัดมากร้อเปราะมากหนูเซฟเก็บไว้ด้วยค่ะหนูแบบนูภูมิใจมากที่แฟนคลับร้องชัดกว่าเจ้าของด้วยเออเออแล้วเรารู้สึกไงเวลาเห็นเนี่ยอย่างแฟนคลับแบบอินเตอร์แฟนเนี่ยร้องเพลงของเรามัน ตึ้ตันไหมเอ้ฉันรีทุกอันเลยที่ที่เขาลงอะไรอ่ะเขาไม่แท็กมาก็รีแบบถ้าเห็นกูชอบชอบอุ้ยเก่งมากเลยแบบว่าเขาใช้เวลาแบบเพอรสั้นกว่าที่เราแบบฝึกฝึกกันมาได้ซ้ำเขาเก่งกันมากเลยฉันชอบแล้วก็แบบดีใจมากที่เขาแบบชอบเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราได้ไปโชว์เคสที่ไหนบ้างไหมเพลงเนี้ยมีมีโชว์งานอ๋อล่าสุดก็มีแพลวชาริตี้เนาะมีโชว์งานอีเวนต์ค่ะตามงานอีเวนต์อ่าตอนที่ขึ้นโชว์อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นฟิลไหนตื่นเต้นเต้นไหม ตื่นเต้นมีอยู่แล้วต่อให้ร้องเราร้องมากันแบบโอเป็นส<บ><อ>ิรอ, <ะ S 2> อบแล้วเนาะแต่เราก็ยังตื่นเต้นทุกรอบแต่ว่ามีมีวิธีแก้หนึ่งอย,าย่างกับสัญญา<ง>เวลาเราตื่นเต้นแล้วเราลองเพลงตัวเอง<ช>มี่จะหันมามองหน้าสัญญาแล้วแบบจ้องตาก,กันประมาณแบบสิบวิอะ<ช>่ะคือ เราจะรู้สึกว่าเราอยู่กับโมเมนต์นั้นแล้วเราสึกว่าเราจะหายตื่นเต้นไปเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราก็ค่อยๆหาเจอตอนที่เราขึ้นเวทีทุกครั้งเนี่ยคือแรกๆเราก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กเราเขินเราขี้อายใช่คอยู่ตัวเองใช่อย่างนี้อย่างนี้ยแต่ว่าตอนหลังๆพอมันทําบ่อยขึ้นอะเนาะเรารู้สึกว่าเราหาตรงกลางได้แล้วว่าการที่ลองให้มันเชื่อมกันแล้วก็การที่แบบเราไม่จําเป็นต้องมองหน้ากันตลอดเวลาแต่เรารู้สึกเราอยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงค่ะมันต้องทําให้ชินเนาะแบบนี้มิก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยูู่่่กเค้าาาววมีรสสึยใจะ ไปสมมติไปเวทีใหญ่ก็ต้องจ้องกันอย่างนี้ตลอดมีมีขอกแค่ห้าวิเราอยากสื่อสารให้ทั้งคนดูแล้วก็สื่อสารเรื่องราวดูเพราะนั้นเวลาแฟนๆไปก็อยากอยากสงสัยเอ๊ะเขาเขามองอะไรกันใช่ค่ะเขากลังมองตากันอยู่ค่ะเคเขาก็กำลังตื่นเต้นกันอยู่เพราะเราตื่นเต้นกันอยู่ไอ้เนี่ยคนทุกคนรู้เหมือนเลยถ้ามองมองหน้าแปลว่าตื่นเต้นละเฉือนกันอยู่ก็ได้โอเคครับจากเพลงนี้ทําให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยงั้นก็ต่อยอดเป็น ไปทางนักร้องกันเลยม,ม,ม,มีมีฟิลดีไหมตอนน้านมีนะตอนันก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบอรู้สึกแต่ว่าก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเป็นศิลปินที่แบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้เราก็พัฒนาต่อไปแล้วก็แบบ,บลองดูได้เพราะว่าเราสนุกแล้วก็สนุกตอนทําสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าทําควบคู่ไปได้จริงๆริง แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ก็น่าภูมิใจเนาะเวลามีเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้ก็มีเพลงช้าและถ้านานาเขจะมันมีเพลงเร็วขึ้นก็อาจจะสนุกไปอีกแบบก็ได้ค่ะครับผมโอเคอ่ะไหนๆก็คุยเรื่องเพลงนิดนึงดีกว่าเอาเป็นมูทของทั้งสองคนสมมติว่าเวลาเศร้าเนี่ยเราจะฟังเพลงอะไรกันแบบว่าถ้าคิดเร็วๆปุ๊บคิดออกเลยอะไรอย่างเงี้ยครเออถ้ามูทเศร้าๆเนี่ยชอบฟังเวลาเศร้าเหรอเวลาเศร้ามินึกถึงวงพอส เหมือนกันเหมือนกันใช่พี่พอรู้สึกว่าเศร้ามากเนาะเพราะตอนที่เราถ่ายซีรีส์ก็ใช่เปิดเพลงวงพอรชวิวเหมือนกันค่ะ๋อเปิดเพลงพอรชวิวเลยะใช่ด้วยด้วยเบื้องหลังเนาะด้วยเบื้องหลังของวงด้วยแล้วก็ด้วยน้ําเสียงทุกอย่างของนักร้องมีรู้สึกว่ามันมีมันมีสตอรี่อะเรารู้สึกว่าทุกเพลงแบบละเอียดมากๆมีชอบเนื้อเพลงมากๆาเลยค่ะของวงพอชแล้วเวลาเราไปปาร์ตี้กันอะไปแดนเราปาร์ตี้ปาร์ตี้เหรอฉันไม่ค่อยปาร์ตี้ ิอ่ะไม่ค่อยเต้นค่ะชอบฟังเพลงแบบ easy listening เฉยๆแบบฟังๆชิลๆแล้วก็แบบแล้วแต่อารมณ์แดนเจนส์เนาะแดนเจนส์มีนึกถึงพี่ปามี่ล่าสุดเพลงเพลงมันๆเนาะเพลงแบบให้เต้นได้ครับสองคนเคยส่งเพลงให้กันไหมแบบว่าเอออาจจะเห็นเขาแบบเครียดๆได้ส่งเพลงนี้ไปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่งเพลงเหรอมันมีอันหนึ่งที่สัญญาไม่ได้ส่งแต่มีรู้ว่าถ้าถ้าสัญญาจะส่งสัญญาส่งวงเนี่ย หรือว่าแบบเพลงแนวเนี้ยให้มีฟังอาสูนท้าแบบวงหนึ่งที่เราฟังคลายๆกันวงหายเออ,อชอบมากญญาแต่เนี้เคยมีโอกาสได้ไปฟังสดเลยแต่ว่าชอบมากใช่ครับผม,มโอเคก็เป็นเรื่องราวของดน,นตรีของสองคนนี้นะครับผมเอาล่ะคราวนี้เรื่องของผลงานจะย,ยังไงต่อซีรีส่ชอที่ไรนะโอ้ตอนนี้ อีพจบไปแล้วแล้วก็กาลังจะอีพีสวันศุกร์นี้แล้วค่ะ oh. ก็เป็นเป็นอีพีที่ถึงจุดเปลี่ยนแล้วเนาะ hmm. การแบบแยกย้ายการไปเติบโตกันกลับมาเจอกันน่าจะเป็นอีพีที่ไม่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆไม่ควรพลาดสักอีพีแต่ว่า e ีพีเนี่ยมันคือเหมือนแบบจุดจุดเปลี่ยนของชีวิต2คนแล้วรู้สึกว่าถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ได้ดูต้องรีบดูเลยแล้วก็ต้องติดตามไปถึงอีพีสุดท้ายเลยค่ะเพราะว่ากำลังเข้มข้นกำลังดราม่าแล้วต้องเก็บพ่ชูนซับน้ำตาขอลังสาก็คือหมดรางแล้วอ่ะอีพีสีสาวก็หมดรังแล้วนะอันนี้อันนี้หนักกว่าอีกอหรอีพีสี่หรอก็มันมีน้ำตาแห่งความสุขมีน้ำตาแห่งความเสียใจด้วยมันมีหลายมูสค่ะแต่ว่าได้เสียน้ำตาอยู่อ่าใช่ยังไงก็เสียยังไงก็เสียอยู่โอเค ก็ต้องเตรียมดูเนาะวันสุกร์นี้เนาะใช่เลห้ามพลาดถ้าอย่างนั้นให้ฝากเอาฝากผลงานเพลงดีกว่าไปติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับฝากเพลงนิไหน่อยค่ะก็เพลงของพวกเรานะคะก็ลงทุกมิวสิกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะก็ฟังได้แล้ว MV ก็ถูกปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะสวยมากอย่าลืมไปดูนะค่ะโอเคครับ ใช่งานขอสักคอนหนึ่งได้ไหมคะเรื่อยๆให้ต่อไปเลยเราจะได้คุ้นๆกันก็มันท่อนหุบก็มันไม่กล้าพูดไปพูดเข้มเวรรักเกิดใจแต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ทุกความรู้สึกทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธอส่งผ่านขอความในใจด้วยเพลงเพลงนี้เมื่อไรที่เธอได้ยินให้เธอได้จ้ำเอาไว้ play me may shake on cry men been playing content ครับผมถ้าอย่างนั้นฝากซีรีส์หน่อยครับผมค่ะฝากติดตามซีรีส์แอบแร์รักเล่นกลของพวกเรานะคะออนแล้วทางช่องวันสานะคะ4ี่ทุ่มสินาทีทุกวันศุกร์ค่ะใช่แล้วหรือว่าใครที่รับชมสดทางช่องวันไม่ทันนะคะก็สามารถไปรับชมเวอร์ชันอันเซนเซอร์นะคะที่จะเพิ่มความแซ่บขึ้นที่ยูทูบช anel ของเชนสังาหนค่ะครับผมใช่แล้ว ประมาณนี้ครับนี่ก็ต้องขอบคุณทั้ง2คนมากขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณสี่คอเบเลชั่นครับขอบคุณกิมเล็กคอดิโอกับชุดไมโครโฟนแฟนงเกนและขอบคุณสัญญาลูกหมีด้วยที่มาพูดคุยกันขอบคุณครับ